รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สนับสนุนโดยโผชง Freshman พี่ไว สวัสดีครับคุณผู้ชม รายการตามตำนานเป็นรายการที่จะแสดงเรื่องราวความเป็นมาของสถานที่บุคคล หรือพิธีกรรมต่างๆ ที่มีอยู่และเกิดขึ้นจริงในประเทศไทย เรื่องราวที่เล่าขานแต่อดีตจะสะท้อนให้เห็นถึงชีวิต ความคิดและประเพณี จนก่อเกิดเป็นตำนาน ผ่านผู้ที่เป็นตำนานที่ยังคงมีลมหายใจอย่างพ่อรองเขามูลคดี และพิธีกรมากความสามารถอย่างน้องปิงปองสุขัญญภาโพธิลักษณ์สองพิธีกรที่จะมาเล่าเรื่องราวและตามตำนานให้คุณได้รับชมไปพร้อม ๆ กันในรายการ และตำนานในเทปนี้จะเป็นเรื่องอะไร เราไปชมพร้อมๆกันเลยครับ
สวัสดีครับสวัสดีลูกปอง
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพ่อรอง กลับมาเจอกันอีกหนึ่งเทปนะคะ ต้อนรับคุณผู้ชมค่ะ เข้าสู่รายการตามตำนาน รายการที่ปิงปองและพ่อรองค่ะ จะมาเล่าขานตำนานที่มีอยู่และเกิดขึ้นจริงในประเทศไทย ไม่ว่าจะเป็นตำนานเรื่องเล่า ตำนานสถานที่ ตำนานบุคคล ตำนานอาหาร โอ้โห เยอะแยะมากมาย แล้วก็เทปที่แล้วค่ะ เราได้เล่ากันไปถึงตำนานป่าคำชะโนด ซึ่งต้องบอกว่าเป็นความเชื่อของคนไทยนะ เชื่อแบบอย่างลึกมากป่าคำชะโนดนะคะ แต่ว่าเทปนี้เนี่ยพิเศษกว่าค่ะพ่อ
อ่าฮะ
เพราะว่าเรามีในเรื่องของคาถาบูชากราบสักการะพ่อปู่ศรีสุโธแล้วก็แม่ย่าศรีประทุมมาด้วยนะคะ แต่ปิงปองเนี่ยเคยได้ยินมาว่าเขาสามารถนำกลับไปกราบสักการะที่บ้านได้ด้วยใช่ไหมคะ
ได้ที่ลูกอย่างพ่อรองเนี่ยพ่อรองสวดถึงท่านทุกวันเลยล่ะแต่ว่าก่อนที่เราจะไปถึงเรื่องเหล่านั้นมีอีกหนึ่งตำนานที่พ่ออยากจะเล่าจะหยิบยกมาเล่าให้ฟังในวันนี้ก็คือตำนานผีจ้างหนังมันเป็นเรื่องจริงที่เกิดบนเกาะคำชะโนดโด่งดังมากเลยลูกเอ้ยตั้งแต่ปี 2532 มาจนกระทั่งถึงทุกวันนี้
โอ้โห 32 นี่หนูยังไม่เกิด <laughs> โอ้โห 2532 ถือว่าวันนี้คุณผู้ชมคะเข้มข้นแน่นอน
<laughs>
มีเรื่องอะไรให้ติดตามเยอะมาก แต่ว่าเรื่องที่เราจะเล่านี่มันเยอะมากเลยค่ะ พ่อเราจะเล่าเรื่องไหนก่อนดีคะ
เล่าทั้งหมดเลยวันนี้ล่ะพอจะมาเล่าถึงเรื่องความเชื่อความศรัทธาแล้วก็ตำนานผีจ้างหนังแต่ก่อนที่พ่อจะเล่าเรื่องเรามารู้ถึงความเชื่อที่มีต่อเรื่องตำนานผีจ้างหนังกันก่อนในช่วงเปิดตำนานครับ
ความเชื่อความศรัทธาที่มีต่อพญานาค และเรื่องที่เกิดขึ้นจริง เรื่องราวที่หลายๆ คนอาจเคยได้ยินมาบ้างกับตำนานผีจ้างหนัง เกิดขึ้นราวๆเดือนมกราคมปี 2532 เมื่อนายจำปาคำแก้ว ได้เข้ามาที่แจ่มจันทร์ภาพยนตร์ เพื่อว่าจ้างให้นำหนังกลางแปลงไปฉายที่บ้านบางทอง ทางทีมงานได้เข้าไปตั้งฉากหนังตั้งแต่หัวค่ำก็ยังไม่มีใครมาดูแม้กระทั่งร้านค้าขายของก็ไม่มีเข้ามา แต่พอถึงเวลานัด3 ทุ่มเริ่มมีคนทยอยเข้ามาดู แต่ที่น่าแปลกใจก็คือผู้คนที่เข้ามาดู ถ้าเป็นผู้หญิงจะใส่ชุดขาวห่มขาวนั่งอยู่ฝั่งหนึ่ง ถ้าเป็นผู้ชายจะใส่ชุดดำนั่งอยู่อีกฝั่งหนึ่ง เมื่อหนังเริ่มฉายไปเรื่องแรก บ้านผีปอบ คนดูทุกคนยังนั่งนิ่งไม่มีการขยับใดๆ จนเรื่องที่2เรื่องที่3ถูกฉายไปโดยไร้เสียงหัวเราะ หรือแม้แต่เสียงพูดคุยกัน บรรยากาศเย็นเยือกตั้งแต่เข้ามาที่นี่ จนเมื่อถึงเวลาตี 4ได้มีคนหนึ่งเข้ามาที่ทีมงานบอกให้เก็บของกลับไปได้แล้วก่อนฟ้าสว่าง แล้วมีข้อห้ามว่าห้ามเหลียวหลังกลับมาดูเด็ดขาด ทางทีมงานรีบเก็บของ แต่ก็ยังเอะใจในคำสั่ง ก็เลยตัดสินใจหันหลังกลับมาดูแต่ก็ต้องอึ้งเพราะสิ่งที่เห็นนั้นมีแต่ความว่างเปล่า และกลับกลายเป็นป่าทึบที่ไม่แม้แต่จะสามารถขึงจอภาพได้
เป็นไงครับ
สนุกมาก
<laughs> อ๋อเดี๋ยวลูกยังมีอีกเรื่องหนึ่งนะ
ค่ะ
คือเมื่อทีมงานน่ะรีบออกมาจากที่นั้นแล้วก็ได้แวะไปซื้อบุหรี่ที่ร้านร้านหนึ่งชาวบ้านก็พากันเข้ามาถามว่าไปฉายหนังที่ไหนกันมาไม่เห็นรู้เรื่องรู้ราวอะไรเลยพวกนี้ก็ตอบกลับไปว่าไปฉายที่ไหนเท่านั้นแหละชาวบ้านต่างพากันบอกว่าที่เขาไปฉายนั่นนะมันเป็นเมืองพญานาคมีภูตผีปีศาจสิงสถิตอยู่ก็เลยเชื่อกันว่าถูกผีจ้างให้เอาหนังไปฉายแน่ๆ
อ๋อ ก็เลยกลายเป็นที่มาของชื่อผีจ้างหนัง
อืมอืม
โอ้โห ยิ่งฟังแล้วยิ่งขนลุกค่ะมันเป็นเรื่องที่น่าเหลือเชื่อจริงๆนะคะคุณผู้ชม แล้วก็ยังพิสูจน์ไม่ได้จริงๆค่ะ แล้วก็ต้องบอกก่อนเลยว่ามีแค่2คนเท่านั้นที่รู้นั่นก็คือคุณธงชัยแสงชัยที่เป็นเจ้าของบริษัทแจ่มจันทร์ภาพยนตร์ค่ะ แล้วก็อีกหนึ่งคนค่ะก็คือผู้ว่าจ้างหนังสือสัญญา คุณจำปาคำแก้วค่ะ คือ2คนนี้ที่เขามีหนังสือสัญญาจริงๆที่รู้ว่ามันจริงหรือเปล่า
<laughs> ใช่แล้วล่ะลูกแต่เรื่องที่เรานำมาเล่าเนี่ยนะมันก็เป็นเรื่องเล่าจากรุ่นสู่รุ่นปากต่อปากและเป็นตำนานความเชื่อของคนไทยให้เราได้รับรู้แล้วลูกเอ้ย
ค่ะคุณผู้ชมเราพอจะทราบเรื่องตำนานของผีจ้างหนังอีกหนึ่งเรื่องที่ปองอยากถามพ่อรองมากในเรื่องของการกราบสักการะบูชาค่ะพ่อปู่ศรีสุโธแล้วก็แม่ย่าศรีประทุมมาเพราะว่าพ่อรองเองก็สักการะอยู่เหมือนกัน
อืม อือฮึ
อันนี้เนี่ยเขาบอกว่ามีคาถาด้วยใช่ไหมคะพ่อ
ถ้าพูดในเรื่องของการสักการะบูชาเนี่ยนะวันนี้พ่อมีวิธีการกราบสักการะบูชาองค์พ่อปู่ศรีสุโธและแม่ย่าศรีปทุมมาว่าเราควรจะทำอย่างไร
ตั้งนะโมสามจบ กายวาจะจิตตัง อหังวันทา นาคาธิบดีศรีสุโธ วิสุทธิเทวาปูเชมิ ทุติยัมปิ กายวาจะจิตตัง อหังวันทา นาคาธิบดีศรีสุโธ วิสุทธิเทวาปูเชมิ ตติยัมปิ กายวาจะจิตตัง อหังวันทา นาคาธิบดีศรีสุโธ วิสุทธิเทวาปูเชมิ เมตตัญจะมหาลาโภปิโยนาคะ ขันธปริตัง
เป็นไงครับคุณผู้ชมเราสามารถนำไปสวดได้จริงๆที่บ้านด้วย
ใช่ค่ะเอาไปไหว้ให้ถูกวิธีสักการะให้ถูกวิธีนะคะก็จะดีกับตัวเองค่ะ
ใช่ โอ้โหมันยังมีอีกหลายเรื่องมากมายก่ายกองครับที่ผมอยากจะนำมาเล่าให้คุณผู้ชมได้รับฟังกัน
ใช่แล้วค่ะแต่ว่าช่วงนี้นะคะเดี๋ยวเราพักความสนุกกันไว้แป๊บหนึ่งอย่าเพิ่งเปลี่ยนช่องไปไหนนะคะแล้วเดี๋ยวกลับมาเจอกันในช่วงหน้าค่ะ
คุณผู้ชมสามารถร่วมสนุกลุ้นรับของรางวัลจากรายการตามตำนานได้ง่ายๆ วันนี้เราขอถามคุณผู้ชมว่า บริษัทที่ถูกว่าจ้างไปฉายหนังในเรื่องเล่าผีจ้างหนังคือบริษัทอะไร ส่งคำตอบมาให้เราทางแฟนเพจ Facebook เพียงพิมพ์ชื่อรายการ แล้วตามด้วยคำตอบลุ้นรับทันทีของรางวัลจากทางรายการตามตำนานไปเลย สนับสนุนโดยโผชง Freshman พี่ไว
กลับมาพบกันในช่วงที่2ของรายการตามตำนานนะคะแหมบอกเลยว่าวันนี้นะสนุกมากๆใช่ไหมคะพ่อ
ใช่ลูกแล้วก็ยังมีอีกหลายเรื่องนะครับที่อยากจะเล่าให้ฟังกันมีใครสนใจเรื่องใดสามารถทักเข้ามาพูดคุยกันได้ในแฟนเพจตามตำนานครับ
แต่ว่าวันนี้ค่ะแขกรับเชิญของเรามารออยู่แล้วเดี๋ยวเขาจะมาแชร์เรื่องของสุขภาพเส้นผมนี่นะคะกับช่วงนี้เลยค่ะตามรอยสมุนไพรค่ะ และในช่วงตามรอยสมุนไพรค่ะคุณผู้ชมจากครั้งที่แล้วพ่อรองเรามีการพูดคุยกันเรื่องของการดูแลสุขภาพเส้นผมแล้วก็หนังศีรษะแฟนเพจเราเนี่ยแฟนรายการเราเนี่ยเรียกร้องกันมาเยอะมากบอกว่าให้มาอีกรอบนึงเพราะว่าหลายๆคนเนี่ยโอ้โหมีปัญหาเรื่องนี้กันเยอะมาก
โอ้โหเกี่ยวกับเรื่องปัญหาเส้นผมนะมันทุกเพศทุกวัยเลยลูกเอ้ยขนาดพ่ออายุมากขนาดนี้ยังมีปัญหาเรื่องคันหนังหัวอยู่เลยก็เลยตัดผมสั้นมันซะเลยสิ้นเรื่องสิ้นราว
โอ้โหจริงค่ะนี่คือถือว่าเป็นปัญหาที่แบบยากอ่ะเพราะฉะนั้นวันนี้ค่ะเรามีคนที่เขามีปัญหาด้วยแล้วใช้จริงแล้วก็ศึกษาเรื่องของสมุนไพรมาแนะนำว่าสมุนไพรอะไรมันจะแก้เรื่องพวกนี้ได้บ้างนะคะอยู่กับหนุ่มหล่อคนนี้เลยค่ะพี่บาโซสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับน้องปิงปองสวัสดีครับพ่อรองครับ
สวัสดีลูกสวัสดีจ้าสวัสดี
สวัสดีคุณผู้ชมด้วยนะครับต้องบอกว่าจริงๆแล้วเรื่องของปัญหาของเส้นผมอย่างที่พ่อรองได้พูดไปนะครับมันมีปัญหาทุกคนไม่ว่าจะเป็นวัยรุ่นวัยทำงานหรือว่าวัยผู้สูงอายุขึ้นไป
ค่ะ
หลักๆ คือพฤติกรรมของการใช้ชีวิตส่วนหนึ่งอย่างบาสเนี่ยบางทีเราไดร์ผมทุกวัน เราฉีดสเปรย์เราทำงานทุกวัน อันนี้มันเป็นปัจจัยหลักๆ ที่ทำให้ผมเนี่ยมันอ่อนแอไอตัว UV หรือมลภาวะเนี่ยมันก็ทำให้ผมของเราเนี่ยได้รับปัญหาด้วยเหมือนกัน
อ๋อ
พอผมมันอ่อนแอมันก็หลุดร่วงง่ายกว่าเดิมนะฮะเราจะสังเกตเห็นว่าบางทีคนที่มีเส้นผมหนาๆครับแป๊บหนึ่งเอ๊ะทำไมผมจากหนาๆมันบางลงบางลง
เออเออ
แล้วบาสก็แต่ก่อนเคยเป็นนะ คือมันค่อยๆเถิกเข้าไปค่อยๆเถิกเข้าไป
เออเข้าใจความรู้สึกนี้
แล้วบางทีแบบบางทีอย่างเราอ่ะพอลองพอเรียนส่องกระจกปุ๊บเอ้าแต่ก่อนเราเคยผมเต็มอ่ะแล้วเวลาเราส่องปุ๊บไม่มั่นใจเลย
เออ
แล้วบางทีมันไม่ใช่เรื่องของผมหลุดผมร่วงนะฮะ
ค่ะ
มันยังเป็นเรื่องของหนังศีรษะ บางทีมีรังแคพ่อรอง
ใช่
หรือบางทีมีกลิ่นของหนังศีรษะไม่มั่นใจเลยบุคลิกภาพ อันนี้เป็นปัญหาหลักๆ ที่ไม่ว่าจะเป็นตัวผมเองหรือว่าหลายๆคนก็คงจะประสบพบเจอกันมา
ค่ะ แล้วทีเนี้ยค่ะสมุนไพรอะไรบ้างพี่บาสที่มันจะช่วยได้บ้างเพราะอย่าง
ครับ
อืม
ปองเองนะทั้งผมร่วงทั้งรังแคนี่คือมาหมดเลย
จริง ๆ แล้วเนี่ยผมมาศึกษาเรื่องของสมุนไพรเยอะมากไอ้ตัวแรกเนี่ยมันก็คือตัวดอกชบา ตัวต่อมา
ค่ะ
ตำแยกันบ้าง
หืม
ตอนนี้
ตำแย
เป็นสมุนไพรโบราณครับพ่อรองครับ
เออ
หลาย ๆ คนเคยใช้แต่ก่อนเนี่ยถ้าเป็น สมัยโบราณเนี่ยก็คือถ้าเป็นแผลปุ๊บเอาตำแยมาตำแล้วก็มาโปะแผลด้วย
เออเออใช่อันนี้รู้
อ๋อ
อันนี้คือเป็นส่วนสำคัญเหมือนกันตัวสุดท้ายเลยอันนี้ชอบเป็นพิเศษเลยครับคุณผู้ชมฮะคือเหง้าขมิ้นเคยได้ยินไหมครับพ่อรองฮะ
เคยไปเอามาขัดผิว
อันนั้นเป็นตัวขมิ้นนะแต่เง่า
อ๋อ
อันนี้เง่าขมิ้น
ขมิ้นคือรากของขมิ้นเข้าไปอีก
อ๋อเงาขมิ้น
อือหือ
อ๋อ
นะคือมันเข้มข้นมาก แต่ถ้าสมมติว่าเราจะไปหาดอกตำแย
ตำแย
อืม
ดอกชบาเหง้าขมิ้นเราจะไปหา
อ่า
ที่ไหนไม่ได้แล้วไม่มีสิทธิ์ละ
ที่ไหนครับตอนนี้
โห
แล้วมันต้องใช้ในปริมาณที่เข้มข้นด้วยนะคือแบบต้องมาตำต้องมาบดต้องมาพอกเสียเวลาครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเราก็รวบรวมสมุนไพรที่เข้มข้น3ตัวนี้ที่ช่วยได้เป็นอย่างดีเลยในเรื่องของเส้นผมแล้วก็หนังศีรษะ
อ๋อเอามาไว้ในแชมพูถูกไหมคะ
ครับ
ถ้าเราถือว่าเรามีของดีแบบนี้เดี๋ยวพ่อต้องจัดการสั่งไปใช้บ้างแล้ว
ได้เลยครับ
ทีนี้พูดมาขนาดนี้แล้วปิงปองว่ามันคือ P White ถูกไหม
ครับ
นะคะมันคือตัวแชมพูตัวนี้ก็คือรวมสารสกัดไว้3ตัวเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นดอกชบาที่พี่บาสบอกไป
ครับ
มีเงาของขมิ้น
เก้าขมิ้น
แล้วก็ตำแยคือ3ตัวนี้ช่วยได้แล้วก็ผลิตภัณฑ์ทั้งหมดนะคะจะมี3ตัวด้วยกันก็คือจะแบ่งเป็นแชมพูครีมนวดใช้ปกติเลยแล้วก็มีตัวเซรั่มวิธีใช้นะคะใช้ง่ายมากๆก็คือใช้แชมพูครีมนวดแล้วก็พอเช็ดผมหมาดๆก็ใส่เซรั่มไปนิดนึงดูแลเส้นผมไปแบบยาวๆเลยค่ะ1เซตนะคะลดพิเศษเลยได้ทั้งแชมพูครีมนวดนะคะแล้วก็ตัวเซรั่มขวดเล็กๆแบบนี้
ครับ
packaging ดีมากน่ารักมาก1เซต3ชิ้นนี้ค่ะจาก 2,200 บาทเหลือ 1,340 ใครที่สนใจนะคะโทรมาได้เลยค่ะที่หมายเลข 021578911 จากราคา 2,200 เหลือ 1,340 ถูกมากหรือจะสแกน QR code มาก็ได้นะคะย้ำอีกนิดหนึ่ง50 สายเท่านั้นนะจ๊ะอันนี้เนี่ยใครที่สนใจเนี่ยมาดูกันได้เลยนะคะแหมอยากได้แล้วอะค่ะพ่อ
โอ้โห นี่พอรู้ราคาแบบนี้แล้วก็คุณภาพขนาดนี้พ่อต้องสั่งบ้างแล้ว
ดีเลยครับ
เชื่อว่าคุณผู้ชมเนี่ยอาจจะอยากลองกันแล้วอย่าลืมนะคะ โทรมากันได้นะคะ 021578911 หรือจะสแกน QR code ก็ได้ค่ะ คุ้มมากๆสำหรับโปรโมชั่นนี้นะคะ แต่ว่าวันนี้ค่ะเวลาของเราหมดลงแล้วนะคะ ต้องขอบคุณพี่บาสโซมากๆค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณนะคะ เดี๋ยวให้พี่บาสเราไปพักก่อนแล้วก็ช่วงหน้าคุณผู้ชมคะอย่าเพิ่งเปลี่ยนช่องไปไหนเพราะว่าเรายังมีนิทานก้อมค่ะพ่อ
ใช่
นิทานที่จะให้ข้อคิดดีๆมาให้คุณผู้ชมได้สนุกกันอีกนะคะ กลับมาเจอกันในช่วงหน้าค่ะ
คุณผู้ชมสามารถร่วมสนุกลุ้นรับของรางวัลจากทางรายการตามตำนานได้ง่ายๆ วันนี้เราขอถามคุณผู้ชมว่า พญานาคที่ปกครองเมืองหนองกระแสคือใครบ้าง ส่งคำตอบมาให้เราทางแฟนเพจ Facebook เพียงพิมพ์ชื่อรายการ แล้วตามด้วยคำตอบลุ้นรับทันทีของรางวัลจากทางรายการตามตำนานไปเลย
กลับเข้าสู่ช่วงสุดท้ายของรายการตามตำนานค่ะ นิทานก้อมของเราวันนี้ต้องรอติดตามชมกันนะคะ
ครับก็ต้องมาดูกันว่านิทานก้อมของเราวันนี้ มันจะสนุกหรือจะเศร้าไปชมพร้อม ๆ กันเลยครับ
ซีรีส์อีสานนิทานก้อมตอนจะรักหรือจะร้าย
ไปพี่หาพ่อแล้วพ่อแล้วโอ้ยน้ำหาบักโดนไปได้แถมมาอยู่ไปหน้านี่เองโอ้ย
เฮ้ย มึงเป็นหยังวะไส้ ก็เฮ็ดหน้าโศกหน้าเศร้าเครียดต้องมาขี่มึงออก
เครียดเรื่องนี่แม่นบ่ เลี้ยงแม่ยิ่งแม่นบ่แม่นบ่
รำคาญเว้ย
เอา
ไปดีกว่า
โอ้ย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 ใช่อย่าฝ่าไปมันได้บอกสู่กูฟังเลยสรุปมันเครียดเรื่องใดนี่เฮ้ย
มึงไปเป็นไม้กูนะ
เป็นหยัง
มาขี่ดอกจากตากู
เป็นจังไดนี่ไปฟังมันบ่นี่
ตามัน
เร็ว
มันโมกันเขาต้อง อันนี้
โอ้ยอีสวย กูว่าเขาต้องรอมากๆเลย
ก้อยโทรทัศน์น่ะเบิ่งอยู่บ่ข่าวก็ออกอยู่ ผู้ชายน่ะในรูปหล่อคักๆโตจริงโอ้ยเบิ่งบ่ได้เน่ฉันว่าหาคนเอาใจใส่ดูแลยังสุมือนี่ดีกว่า
ไผ่วะ
คุณน่ะเว้าปุ๊บก็มาปั๊บเลย
โอ้เฮ็ดหยังกันอยู่เนาะ
ก็เห็นสิซักผ้าอยู่มั้ง
เออ อ้ายซื้ออันส้มตำไก่ย่างมาฝาก สวยกินนำกันเด้อ
จ้า
เดี๋ยวอ้ายสิเอาจานมาก่อน
โอ้ย กินก็กินไปคนเดียวเลย บ่กินนำดอก น่ารำคาญ
เออ เดี๋ยว มื้อนี้มีงานอยู่หน้าหมู่บ้าน ก้อยไปกับอ้ายเด้อ ไปเบิ่งหมอลำนำกัน สวยไปนำเด้อ
จ้า
สิได้ม่วนนำกัน
จ้า
โอ้ย บ่ไปนำดอก ข้อยอะนัดคนที่กูเว้าในเฟซไว้ <laughs> ไปกันเด้อ หรอ
จั่งซั้นอ้ายเมือก่อนเด้อสวย อ่ะ ส้มตำกินไปเด้อ
ให้กินผู้เดียวบ่
ฮัลโหลจ้า กำลังสิออกไปจ้า ถ่าสะก่อนเด้อ จ้า บ๊ายบายจ้า อีสวย ไปกันเด้อ
เอาหมอลำล่ะ
ข้อยสิไปเบิ่งหมอลำ ฝากบอกไอ้ชายพร้อมเด้อ บ่ไปเถาะ ชาติเนี่ย กูอะบ่มักเขาดอก
เอา ไปอีหลีบ่ โอ๊ย พากูด้วย ก้อย สิไปอีหลีบ่ บ่ไปบ่ได้บ่
ไปอีหลีตัวสวย
อันตรายเด้
ไปกันเด้อ
เอา
หมดความหวังนั่งน้ำตาริน <laughs> ทรายเอ้ยทราย ให้ถามแหน่เถาะ บ่ได้เซาคิดฮอดอีก้อยอยู่ติเดี๋ยวนี้ กูว่าน่ะนะทราย มึงก็ลองเบิ่งคนข้างๆ แหน่ อีสวย ทั้งสวย ทั้งน่ารัก เอาบ่ เอาบ่ ถ้าบ่เอานี่ พวกกูสองคน เอาเด้
เศร้าเว้าเลย บักเหลือบักจ่อย ห่วย นี่นี่ทะลึ่งเด้
ไปพี่ ไปพี่
ไป ไป
หยอกซื่อๆ หยอกซื่อๆ นี่ล่ะ
อ้าย กินข้าวแล้วบ่ คันบ่กินเนี่ย เดี๋ยวน้องสิไปหามาให้ กินหลายๆ สิได้มีแฮง
เอ้ย กินข้าวแล้วบ่ คำกะซ้าย สองคำกะซ้าย คือบ่ถามหมู่กูแน่นะว่าหมู่กูกินแล้วไป
โอ้ย ไปหากินเองพุ้น
ห่วย โอ้ย
เมื่อยบ่
เมื่อยอยู่
เฮ้ย
เออ อิหยังวะ
มึง
ผู้ใดผู้ใดย่างมาดุมๆ แล้วผู้ใด
เฮ้ย ก้อย ก้อย ไปเฮ็ดหยังก้อย คือเป็นจังซี่
มันตบตีก้อย ก้อยบ่มีความสุขเลย ก้อยขอโทษ
บ่เป็นหยังดอกน้อง อันใดที่มันผิดไปแล้วก็ให้มันผิดไป ไปเฮาเมือบ้านเฮาไป
ขอบใจหลายๆ
อุ้ยบุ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 ย ย่างจับมือกัน สิไปไสน้อนี่เนาะ
นี่ล่ะที่เขาว่านั่น อย่ามัวหาคนที่ใช่ ระวังคนจริงใจสิหลุดมือ เนาะ สวยของอ้าย ว่าบ่
โอ้ย
อย่ามาเหยียบกับอีสวยเด้
บ่ได้เหยียบ หยอกเล่นซื่อๆ
ไป
ไอ้กู ไป
ไปเลย
หยอกก็บ่ได้
และนิทานก้อมของเราวันนี้นะคะ เห็นไหมเขาบอกว่าอย่ามัวแต่ตามหาคนที่ใช่จนลืมมองคนใกล้ตัวเลยอะ แล้วก็ความสนุกสนานของรายการตามตำนานต้องจบลงแล้วนะคะ กลับมาเจอกับปิงปองและพ่อรองได้ใหม่ค่ะ ทุกวันพุธทางช่อง 9 MCOT HD นะคะ วันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
บ๊ายบาย
รายการตามตำนานตอนต่อไป ตามรอยการต่อสู้ของยักษ์วัดโพธิ์และยักษ์วัดแจ้ง พร้อมชมความงดงามของพระมหาเจดีย์สี่รัชกาล ที่มีความสำคัญมากแห่งหนึ่งของประเทศ
ถ้าใครเริ่มเข้าเลข 3 แล้วยังไม่มีแฟน ก็ต้องมาขอพรเรื่องความรักกับพระพุทธไสยาสน์ได้ละ เกินเลข 3 หรือยัง
ใกล้แล้วค่ะ ปองต้องรีบไปแล้วค่ะ
มาตามตำนานไปพร้อมๆกัน ในรายการตามตำนานนะครับ